ฮัลโหลครับวันนี้อยู่ในรายการของ HELLO TNT เดี๋ยวที่เคยแล้วผมซึ่งวันนี้อยู่ใน Minecraft Series SixSad and Monkey Series ที่เราจะมาเผชิญกับปรสิตเนี่ยครับนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนผมอีก2คนเช่นเคยนะครับก็ไม่มีความ progress ขึ้นเลยก็เหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยที่ part ที่แล้วเราจะเห็นได้ว่า ปรสิตที่เป็นแมงมุมยักษ์มันเข้ามาได้นะครับเพราะว่า
มันตัดขนลามะได้ป่าวะ
ฮะ
add-on ตัดขนลามะ
มันตัดไปทำเหี้ยอะไรก็จะเห็นได้ว่ามันปีนเข้ามาได้ด้วยการปีนหน้าดินขึ้นมาเพราะว่าหน้าดินเรามันชิดกับไอ้ตรงรั้วเกินและแบบตัวมันใหญ่นะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ object มันใหญ่มันก็เลยข้ามรั้วมาได้นะครับแล้วก็คลิปที่แล้วเสียงมันแตกเพราะว่าไมค์มันทุเรศนะครับไมค์มันจำกัดเสียงไงพอเสียงมันเกินมันก็เสียงแตกนะผมเลยเปลี่ยนเป็นไมค์เป็นเปลี่ยนไมค์ใหม่อ่ะ ก็ไม่มีอะไร
ไมเตอร์ซอ
คืบหน้า <laughs> อะไรนะ
เปลี่ยนไมเตอร์ซอ
ไมโครซอฟต์ว่าก็ไม่มีอะไรคืบหน้าครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับแล้วก็มา จัดผมลืมบอกนะผมเอา add-on กระเป๋าออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันจะทำให้มัน bug ด้วยนะครับทำให้แบบบางตัวมันล่องหนเนาะผมก็เลยเอาออก
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
อันนั้นกูไปดูแล้วมันล่องหนขนาดไอ้คนลองมันยังล่องหน
ใช่เหรอ
ไอ้คนเอามอดมาแจก
อ๋อแสดงว่ามันไม่ได้ bug โอเค แล้วผมได้ทำการเพิ่ม add-on นี้เข้ามานะเป็น add-on อาวุธเนาะเพื่อให้เราแบบได้พอสู้กับมันไหวนะครับแม่งดูดิแม่งมีโคตรเยอะแม่งมียันดาบเหล็กที่เป็นแบบ
เฮ้ย ออก
ดาบเนื้อไอ้เหี้ยดูดิดาบแครอทดาบเพี้ยไม่รู้ดาบคุกกี้ไอ้ห่าดาบ
ทำไม
แตงโม
กูโดนกัดแล้วติดสโลว์ด้วย
แตงโม เราสามารถเอากระจกไปเผาใช่ป่าวะเอากระจกไปเผาเพื่อได้เป็นแร่กระจกเหรอเอาดี เหี้ยอะไรวะ จีเนี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าเราเพิ่มอาวุธเข้ามาเพื่อเราพอสู้กับมันได้เฮียนี่ก็โกงเต้โกงเต้อยู่นั่นแหละ เอา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดาบนี้ตีแล้ววิ่งเร็วเหรอ
ตามอะไรวะ
ไอ้มีดอะไนฟ์อะตีแล้ววิ่งเร็ว ใส่หน้ากากเลย
โคตรเท่ ไอ้เหี้ยเฮดคิปเปอร์เกิดเป็นบุญตาแล้วเกิน
แม่งแบบเราไม่เจอซอมบี้ธรรมดาเลยอะ ไอ้ที่โอ๊คหายไปแล้ว
อยู่ข้างหลัง
โอ๊ค โอ๊ค
อะไร
<laughs> ไม่เอาทรายไปดิเหมือนแบบเราเอาทรายทำแร่ได้นะ
ตัวชี้
แค่เหมือนไอ้เหี้ยนี่ปรสิตเอาอีกแล้ว กูแค่ตีมันทีนึงแล้วกูจะวิ่งเร็วเว้ย
อุ้ยมันกัดสโลว์ด้วยเหรอ
ฮะ
มันกัดแล้วติดสโลว์ด้วย
ตัวอะไร
ปรสิตอะ
ตัวไหน
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้กูโดนกัดแล้วติดสโลว์
ดาบมึงหรือเปล่า
ใช่เหรอ
มันมีดาบไอ้เหี้ยนั่นนะดาบใหญ่ๆตีแล้วมันจะติดสโลว์
ไอ้ขวานน่ะนะขวานยักษ์
โอ้เตรียมเลย
โอ้โหข้างหลัง
แม่น้ำแห่งความตายไอ้สัตว์
ไอ้ยมันมีตัวไอ้ตัวที่นี่หิวเลือดได้ด้วย
ตัวไหน
เมอร์ไม่ มาเย็ดกระดูก
เฮ้ย creeper
ไอ้ยกูได้กระดูกมันมาว่ะ
โอ้ creeper ระเบิดไว้เหี้ย
ทำอะไรได้มั่ง กระดูกของหมา
<laughs> ไอ้ กระดูกของหมาเหี้ยเลย
ขำ
ทำเหี้ยอะไร
ขำตรงไหนวะ
อ๋อไอ้เหี้ยซีมันขุดไว้เหรอ
ใครขุดวะ
เนี่ย กูเห็นมันลงมา
เออใช่กูขุดทิ้งไว้
ก็ได้ยินเสียงรางรถไฟวะเสียงถ้ำ
เนี่ยมึงดูกระดูกของหมา มันทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะ
มันค้าอาวุธไม่ใช่เหรอหรืออะไรวะมันเป็นกระดูกของไอ้นี่ดิที่เราฆ่า
ไม่รู้มันมีขี้ฟันติดด้วย
มา <laughs> ใครไม่ลำวะเฮีย เตาเผาบ้านเราอยู่ไหนวะ
ดูสิ
นี่ไงไม่ได้มาวางแล้วเอาไปใส่กล่องไว้ทำไมวะฮะ
เยสอาวุธเราเยอะขึ้นว่ะ
มีเป็นพันอะ
ไปเยสก็ใช้ของบนโลกชีวิตเราได้ด้วย
เหมือนกูจะทำแร่จากกระจกได้นะ มันเป็นแก๊สอะแก๊สซอสอะ ก๊าซเลยเฮียแก๊สที่อะไร
นี่ไหนวะ มันเบานะเว้ยไอ กระจกตีคนอะ เฮ้ย damage 7เบาที่ไหนวะ
ก็พอจะฆ่าลิงโง่ๆอย่างมึงได้อะ
เฮีย
มันครับจังไหนอ๋อ
ใครทำป้ายวะเฮีย
เอากระจกไปเผาเว้ยไอ้แซน
ใช่เหรอ
เอากระจกไปเผาแล้วก็มันจะได้เป็น ingot มา
ไอ้เฮียนี่มั่วไอ้เฮียใครไม่ทำป้ายบ้านวะ
ใช่ไอ้สัตว์ กูเคยดูแล้วไอ้ add-on เนี่ยกูแอบ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เดี๋ยวกูพิสูจน์เดี๋ยวไปหาทราย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ชัวร์เหรอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
วันนี้จะมาพบศาสตราจารย์ซี
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาดูที่มือกู Look at my hand
คืออะไรวะ
<laughs> เอ้าไอ้เฮียนี่ก็แลกกระจกไง
แร่กระจกสกปีเวลาแกะดีกว่า
เออมึงควรจะรู้ได้แล้วนะนู่นไงข้างบนคนเขาเนี่ยสองตัวเลยสิสามไอ้เฮียมันโดนปรสิตฆ่าขึ้นไปเอาขึ้นไปเอา
ไหน เอ้ยมันมีขนแกะดอก
มันไม่มีคนแก้ดอกเดี๋ยวกูเอาตัวข้างล่างเองมันโดนเฮียทำไมเลือดมันเหลือแค่นี้วะ เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงธนู
ว่าถ้าลูกหนังขอเสนอ
ทำไมกูได้ยินเสียงธนู
เอ็นโกโลกองเต้
ใครยิงธนู
หนุ่มน้อยผู้มีสายใยความเป็นแม่ โอ้ยกูตาย
<laughs> ไอ้เดี๋ยวมึง
โอ้ ย
ต่อบล็อกยังไงให้ล่วงตายวะเฮีย
ไม่มันตีกู
อ๋อเหรอ
ตก
เฮ้ยกูได้แร่กระจกมาแล้วกูได้แร่กระจกมาแล้วเฮ้ยทำชุดกระจกได้ด้วยไอ้เหี้ยไอโอ
ลืมเลยมันตี แต่หน้ากากก่อนเดี๋ยวกูโดนกองเต้สกัดขา
ไอโอนี่กูได้ shovel กระจก เราต้องขุด ตรงนี้ เฮ้ย shovel กระจกขุดโคตรไวอ่ะอาจจะแม่งพังโคตรไวเลยสัตว์โอ้โหขุดได้ไม่กี่ทีพังไอ้เหี้ยกระจกนี่มันสะทุนจริงๆ damage แรงอย่างเดียวไอ้โอมึงหลุดดิเหรอ
เพราะมันเป็นกระจกเนาะ
เออขี้เกียจพูด
ทำไมวะ
ตึง
เออ
มันตึงไอ้เหี้ย
มันอยากสนมันกูไม่อยากสนทนากับลิงว่ะ
<laughs> เฮ้ยเยสสุดยอดบ้านของหมอโอ
หายไปไหนเตียงหนึ่งอ่ะ อุ้ย
<laughs>
บันไดมา
เอาเตียงหายไปไหนเตียงหนึ่งวะ
ไม่รู้
นี่เอาอยู่กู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 
ที่แซดป่ะ เอาบันไดกูอ๋อนี่ไง
อยู่กับกูนี่ นะ
ที่ปรสิตแม่งเต็มภูเขาเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยมีสปอนเกิดข้างๆเราปล่อยไหม
ต้องจัดการมัน
โอ้เชี่ย
เอ้า เอ้าไอ้สีไอ้สัตว์
ดีเชี่ยไม่ใช่กู
เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ
มึงเปิดประตูมึงเปิดประตูให้มันเข้ามา
มันรอดูนี่มันเข้ามาไงวะเมื่อกี้
อ๋อ เมื่อกี้มึงเหยียบแป้นเปล่า
เฮ้ยมันปีนได้เหรอกูถามจริง
เฮ้ยมันปีนได้
ไอ้ลูเปอร์มันปีนได้ เหี้ย
ว่าเราต้องทำหลุม
เราจะเอาอาณาเขตประมาณไหนอะ
100 คูณ 100
ตัดไม้ไปไปตัดไม้เอาขวานมากูจะไปตัดไม้
อยู่ข้างบนไง
ใครมันวางต้นไม้อีกแล้ววะเนี่ยเว้ยกูเพิ่งทุบทิ้งไป
<laughs>
ไอ้ที่นี่ปีนได้สัตว์ ไปมึงตัดไปเดี๋ยวกูคุ้มกันให้แล้วกูติดบั๊ก
เฮ้ยเหมือน spawn โอ้โหมัน spawn ซอมบี้ฮักมา นอนเหรอนอนเหรอ
ใช่ใช่
<laughs>
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโทษโทษมือลั่น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย
<laughs> ไอ้เหี้ยสิ ไอ้สัตว์สิ ไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่ไง
เฮ้ยกูล่วงอุ้ยเกือบตายไอ้สัตว์
ไปละ
ใจผมแตกเป็นเสียงๆเลยมุง
จัดการเดอะฮักดีสิ
แล้วชิ้นส่วนที่แตกออกมาก็แตกเป็นเสี่ยงๆ
เดี๋ยววะ แตกออกเป็นล้านล้านชิ้นและชิ้นส่วนที่แตกออกเป็นล้านล้านชิ้นก็แตกออกเป็นเสียง
เป็นส่วน
ที่ลูเปอร์เฮียนี่ทำรั้วอีกชั้นดีกว่ากูว่า
ไม่ก็ทำรั้วแบบเป็นหลังคาแบบเป็นหลังคาที่เปิดออกไปข้างนอกอะเข้าใจปะมันจะปีนขึ้นมาแล้วมันจะติดอะเฮ้ยแต่เราจะตีมันยังไงวะประเด็นอย่างนั้นนะ
นั่นน่ะสิโอ้ย
เอ้า
ไม่ก็ทำเป็นยื่นออกไปข้างหน้าไงจะได้ปีนไม่ได้
นินจาโต้เอาเหี้ยโดน ไอ้เหี้ยซีมึงลำดาบใส่โอ๊กอะเฮ้ยกูเจอเหมือง
อ้าวนินจาโต้นี่มันลำดาบโดนกันได้ด้วยเหรอ
อุ้ยเหี้ย
นี่ก็ได้อะ
ไอ้เหี้ยข้างล่างเรามีแมงมุมว่ะบ้านเราอะ
เออกองเต้ช่วยกูตีหน่อย
โคตรมีประโยชน์เลยกองเต้อะ
เอาสปอร์เกิดอีกแล้วเอาเชี่ย
เอาแล้วจะบอกนะยิ่งนับวันมันยิ่งเกิดเยอะอะใช่ปะ ใช่บอกว่าถ้ามันอ้างอิงจากมอสอะ
น่าจะยิ่งแข็งขึ้น
แหลก แหลก
เราย้ายบ้านไหม
<laughs> แต่ที่อุตส่าห์สร้างมาคืออะไรวะ
ไม่อยู่ที่เดิมนานๆเมื่อกี้ยิ่งโหดไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละประเด็น
ทฤษฎีใหม่
เฮ้ยไปเจอเหล็ก
เนี่ยสปอร์เกิด3 อันแล้วน่ะ
อุ้ย
รีบไปฟันดิเล็งแบบสปอนอย่างเดียวอะเล็งสปอนมันอย่างเดียวอะ
กูโดนอะไรวะ
เล็งเชื้อมัน
ต้องไล่พังสปอร์ โอ้ยสปอร์เยอะจริง
ต้นไม้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยไอ้สี
ไม่เหมืองอะ
อะไร เอา
กูบอกให้มึงเลิกใช้โอดาชิไอ้สัตว์
<laughs> แล้วจะกูจะใช้อะไรอ่ะ
มึงก็ใช้คาตานะดิโง่
ก็คาตานะไงเออ
คาตานะเหมือนกัน
ไม้มันปาดข้างหน้า
มัน คาตานะมันแค่ข้างหน้าไอ้สัตว์
เหรอ นี่ไงมาแล้ว
มีไม้ใช่ไหมคราฟเรือด่วนๆเลยรอบบ้านเลย
ไม่ได้
ไม่มี ยังไม่ได้ไปตัดเลย
กูหนวกเดินไม่ได้เลยวะ
กูอยู่ในเหมืองว่าใต้บ้านเรามีเหมืองอยู่โอเคอยู่
แล้วมึงทำประตูปิดเหมืองเลยนะเดี๋ยวแม่งปีนขึ้นมา
ไม่ มันปีนขึ้นไม่ได้รูมันนิดเดียวเอง
เพราะมันเหมือนป๊อปปี้ไง
ทำไม
ที่มันมุดได้อะ
AI ห่าขนาดนั้นเลย
รั้วอยู่กับมึงใช่ไหมชี10 กว่าอันน่ะเอามาให้กูดิ
รั้วเหรอ
เออ
ไม่มีนะมีแต่ไม้อะ
เอออยู่กับกูเดินขึ้นไปบนต้นไม้ได้ยังไงวะ
เอาไม้อะโอ้ย ไอเด็กเหี้ยอุ้ยแหลก
เปิดมันเยอะเกินอ่ะ
โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก
<laughs>
แม่ง spawn เยอะเหมือนไอ้ซอมบี้เลยเหี้ยที่มึงเล่นกูอะ
ไอ้เหี้ยนั่นมัน spawn มั่วไอ้เหี้ย
ว่า ว่าจะต้องอยู่ไปอยู่ใต้น้ำแล้วว่ะไอ้เหี้ยเป็นอควาแมนกันไหม
เออมันจะไม่เกิดไง
เออ
แต่เราต้องเจอทะเลก่อนอ่ะ
เฮ้ยเราสร้างบ้านที่ลอยจากบนน้ำว่าย้ายบ้านดีกว่าปะหาของกัน เดี๋ยวกูวิ่งไปดูพื้นที่ให้ ไปแล้ว
แป๊บนึงกูอยู่ในเหมืองกูจะตายไหมเนี่ย
เนี่ยไอ้ที่สปอร์เกิดพร้อมกันสองอันเลยฟุ่มเฟือยจังวะ สาม สามอันแล้ว
เฮ้ยมันทำโอ้ยเหี้ยแรกกูทำแร่ไอ้กูทำชุดเกราะจากลาพีชได้ป่าวะ
กูหนีลงน้ำแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ยกูแหลกมากเลยอ่ะ เฮ้ย กูรู้แล้วสร้างบ้านในวายติดลบเว้ยแม่งไม่มีตัวอะไรเกิดเลยวะตรงเนี้ย
ไม่มันมีสปอร์อยู่ตรงนั้นอ่ะ เนี่ย
ในวายติดลบแม่งไม่มีอะไรเกิดเลยวะเฮ้ยทำชุดเกราะจากลาพีชได้ให้กูทำแล้ว
โอ้ shit โอ้ช อ้าว อ๋ออ๋ออย่านะน้องอย่าตีพี่นะน้อง
เฮ้ยกูทำชุดเกราะจากลาพีชได้
ไอ้เหี้ยซีบอสมันขยับแล้วมันเริ่มแพร่พันธุ์แล้ว
ไอ้เชี่ยเราสวยเราสวย
กูไปแล้ว กูหนีออกจากโลกนี้
โอ้โห มีเก้าอันสปอร์เก้าอัน มันเดินได้เหรอ
มันเดินได้สิไอ้เหี้ยตัวใหญ่หลังเราอ่ะ
อ๋อ มันเดินมันโดน
ซีมันมาแล้ว
มันโดนผลักไอ้สัตว์สปอร์ ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยมีชุด redstone กระดาบ
แปดเก้า
redstone ด้วยวะเฮีย
ไอ้เชี่ยแซดว่าเราต้องไปจากที่นี่ว่ะ
มึงไปเลยเดี๋ยวกูนี่ขึ้นแบบขุดกิ่งขึ้นไปบอกพิกัดมา
โอ้สปอร์10ตัวไอ้เหี้ยโอ๊ก
ไอ้สัตว์ซีบล็อกที่133มันจะแหลกกับมึงก็คิดดูเอาดิ
ไม่ไม่เราจะออกไปจากตรงนี้ลงมาแล้ว
กูเจอแก่สองตัววาว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกล้องเตอร์แล้วกูขึ้น้มาข้างบนแล้วกูขึ้นมาข้างบนแล้วมีพิกัดอะไรบอกขอด่วนขอพิกัดด่วนขอพิกัดด่วนโอ้เฮียอะไรวะ
เฮ้ยโอ๊กโอ๊กกูอยู่ -30 มึงอยู่ไหน
มึงไปลบยังไงวะนะ
เนี่ยมันกลายเป็นบอสแล้ว มันกลายเป็นบอสแล้วมันอยู่พิกัดอะไรมันอยู่พิกัดอะไร ฮัลโหล
โจ๊ก
มึงอยู่ไหน
มันอยู่พิกัดอะไรบอกพิกัดมาบอกพิกัดมา
มึงอ่ะมึง
กูอยู่30 30ธรรมดาเลย
30 ธรรมดา
เคยกำลังไปข้างหลังอ่ะ
เคลียร์ ข้างหลัง90
เฮ้ยเฮียอะไรมันล่องหนวะเฮียอะไรวะ
มันเป็นตัวสิงโตไอ้เหี้ย มึงอยู่บนบกอยู่ในน้ำ
ได้เตียงแล้วอันนึง อยู่บนบก
กูเห็นมึงต่อบล็อกอะกูอยู่ตรงจุดเกิดบ้านอะ
กูกำลังไปกูกำลังไป
โอ้
ข้างหลัง90อ่ะ
เฮียอะไรวะ
400เลยไอ้เหี้ย เอาวัวมากินหน่อย
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
ปิงมากปิงมาก
โอ้
กูบอกแล้วกูเตือนมึงแล้ว
โอ้เฮียอะไรวะ
เตือนมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว
อุ้ยแหลกมากอย่าติดอะไรทั้งนั้นอย่าไม่
เตือนมึง
อุ้ยแหลกโอ้ชิต
กูเตือนมึงแล้ว
โอ้ fuck โอ้โอ้
มึงยังดีนะที่มีชุดเกราะไอ้เหี้ย
โอ้ กูโดนตีไป2 ทีอ่ะไอ้เหี้ยโอ้อาหารหมดอาหารหมดต่อบล็อกขึ้นไปต่อบล็อกขึ้นไปโอเค
สีเบี่ยงมาเบี่ยงมา
เปลี่ยนฮะ
โอเค
มึง
โอเค
ไอ้ยี่แสนลากมาเต็มเลยอ่ะ
ฝั่งนี้
มึงเห็นแล้วกูเห็นกูแล้ว
กูลงน้ำแล้วไป้
โอ
กูอยู่130แล้วกูวิ่งยังไง
พี่ในน้ำโคตรได้เปรียบอะแม่งช้า
ที่ไหนเนี่ย
คาบเรือแล้วอยู่ที่เดิมอะ
โอ้ไม่กลายเป็นบอส อ๋อนี่ยังไม่ใช่ขั้นสุดเหรอ
เฮ้ยกูเจอทะเลแล้วมาตรงกูดิ
ตรงไหนอีกอะ
ตรง107ข้างหลัง390
เฮียตีแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
อ๋อนี่ไง
มาเตียงมาปะเนี่ย
มาอ๋อนี่บอส
เออมันบล็อกมันบักว่ะข้างล่าง
ใช่เหรอเนี่ย เออว่ะ
ถ้าลงไปมันจะมีนะ
อ๋อมันเป็นเมลูซ่าปะเนี่ยใช่ปะหรือว่าเป็นบอสธรรมดาวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่เมดูซ่ามันอยู่บนบกไอ้สัตว์
คือต้องเอาไงอะคืออะไรวะ
บักเหรอ
น่าจะบั๊กว่ะ จริงๆมันต้องเป็นอัศวินดิเฮียเราต้องหรือว่าเราต้องเอาอะไรมาไขวะมึงดูวิธีการไอ้นี่ปะสปอนอัศวินอะมีปะรู้ปะ
มันอยู่ใต้น้ำเลยปะ ปกติอัศวินมันนี่นะมันจะนั่งอยู่เฉย
ใช่เหรอ
อืม